เรียนท่านอาจารย์และสวัสดี เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กับผมนายจิรวัฒน์โชติช่วง
กับผมนายนนทกรแข่งขัน
นักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรชั้นปีที่1/2วันนี้จะมาพูดสาธิตทางวิชาชีพเรื่องไข่ต้มพะโล้ 2024
วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ หนึ่งหม้อ ใช้ในการต้มพะโล้ 2ทัพพี ใช้ในการคนของพะโล้ 3เขียง ไว้รองหั่นหมู 4มีด ไว้หั่นหมู 5ช้อน ไว้ตัก
วันนี้จะมาแนะนำวัตถุดิบครับ 1ซีอิ๊วดำ ช่วยขจัดกลิ่นเพิ่มความร้อนสร้างสีสันและรสชาติให้อาหาร 2ผงสำเร็จรูปช่วยในการขับเหงื่อและขับลมแก้ท้องอืด 3หมูช่วยโปรตีน วิตามิน A และ B ช่วยในการช่วยความสึกหรอของร่างกาย 4ไข่ มีโปรตีนวิตามิน 5ซีอิ๊วขาว มีโปรตีนช่วยให้อาหารมีรสชาติกลมกล่อม 6เต้าหู้ โปรตีนจากพืช ช่วยในการซ่อมแซมของที่สึกหรอในร่างกาย 7น้ำตาล มีคาร์โบไฮเดรตและพลังงาน 8เกลือ เกลือมีส่วนเค็มทำให้รสชาติเค็ม 9น้ำปลา มีโปรตีนและรสและเกลือทำให้อาหารมีรสชาติเค็มและอร่อย เราจะมาเริ่มทำพะโล้ไข่ต้มพะโล้ 2024 กันเลยนะครับ สูตรวัยรุ่นครับ
ไม่เป็น
ต่อไปเราก็ไปใส่หมูครับ ลำดับต่อไปนำไข่ต้มลงใส่ 4 ฟองครับ ต่อไปลำดับต่อไปใส่ซีอิ๊วขาว ลำดับต่อไปใส่เต้าหู้ ลำดับต่อไปใส่น้ำตาล ลำดับต่อไปใส่เกลือ ต้มประมาณครึ่งชั่วโมง นี่นะครับคือสูตรไข่ต้มพะโล้ 2024 อร่อยจังเลยครับ
ตักใส่ถ้วยเลยครับ
สุดท้ายนี้ <coughs> ผมขอฝากเมนูไข่ต้มพะโล้ 2024 ไว้ด้วยครับ สะดวกสบาย ทำกินเองได้ครับ อร่อย สวัสดีครับ